สวัสดีค่ะ งานตราดเมืองฮาลาลต้นแบบสู่นานาชาติปี 2565 ครั้งที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะวันที่ 19 นะคะ เป็นวันที่ 2 ของการจัดงานแล้วนะคะ ก็คือว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เอกจะพาชมบรรยากาศนะคะในงานนะคะ วันนี้นะคะเราจัดงานกันที่มัสยิดที่เนินตะแมวนะคะ มัสยิดนูรูนูฮายิรีนนะคะ ในงานนี้นะคะมีบูธมากมายเลยนะคะมากกว่า 45 บูธนะคะ มีทั้งของกินนะคะแล้วก็เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้านะคะก็เป็นเสื้อผ้าทั้งแฟชั่น แล้วก็เสื้อผ้าของชาวอิสลามนะคะ ชาวมุสลิมนะคะมากมายเลยนะคะ มีทั้ง เสื้อผ้าทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ สามารถที่จะมาจับจ่าย ซื้อหาเลือกกันได้นะคะ ในงานนี้นะคะ เราจัดกันถึง 21 นาฬิกาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ร้านอาหารร้านแรกของเรานะคะ ในงานนี้นะคะก็คือเป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์นะคะ แล้วก็เคฟโตเกียวนะคะ เด็กๆมาถึงนะคะ จะได้เจอกับสินค้านี้เลยค่ะที่หน้าป้ายเลยนะคะ จะอยู่ด้านทางเข้าเลยนะคะ ผ่านจุดคัดกรองมาก็จะเจอร้านเครปเป็นร้านแรกนะคะ แล้วก็ร้านที่สองนะคะ ก็จะเป็นร้านโรตีนะคะ เป็นโรตีเจ้าเก่าของเนินตะแมวเลยนะคะ เราจะเจอคุณป้านะคะ ทอดโรตีสดๆเลยนะคะ ทอดกันแบบร้อนๆเลยนะคะ เชิญมาอุดหนุนโรมัตตบะได้เลยนะคะ โรตีมัตตบะนะคะ ต้นตำรับของชาวมุสลิมเลยนะคะ แล้วก็ร้านขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้อง เช่นกันค่ะ ขนมเบื้องก็จะเป็นขนมเบื้องสูตรของมุสลิมอิสลามเลยนะคะแล้วก็จะมี ขนมบ้าบินด้วยนะคะ บ้าบินเนี่ยนะคะ เป็นบ้าบินมะพร้าวอ่อนนะคะ กล่องละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ ลองชิมแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ นี่นะคะ ขนมเบื้อง โตเกียวนะคะ บ้าบินนะคะ
ให้สลามได้ครับ
ราคาไม่แพงนะคะเข้าถึงได้นะคะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ
นักเรียนฟังนะ
เกี๊ยวนะคะ แล้วก
นักเรียนที่นั่งอ็ยู่เนี่ยมีเกมมีคำถามให้เล่นเพื่อที่จะ
ลูกชิ้นปลาทอดนะคะ ชุดละ 30บาทเท่านั้นนะคะสามารถมาอุดหนุนกันได้ค่ะ
ก่อนที่จะละหมาดแบบคุณติ๊บจะประชาสัมพันธ์ให้ ครับนะ
ร้านไส้กรอกนะคะ
ใคร ตอบถูกครูให้ 20 บาท
ลูกชิ้นเกี๊ยวทอดนะคะ แล้วก็อีกร้านนี้นะคะ
นะเป็นความรู้
จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
นะครับนะใครตอบถูกเป็นความรู้
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนะคะ
อ้าวใครอยากจะตอบขึ้นมาบนเวทีเลย
ชามละ 40 บาทนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่สามารถ
คำถามละ20 บาทอ้าวโหท่านพระคุณเลย
หาเลื อกชิมกันได้ค่ะส่วนร้านนี้นะคะยังเตรียมร้านไม่เสร็จนะคะ
เด็กทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่เด็ก นี่อย่างเดียวใครอยากจะตอบขึ้นมาบนเวทีเลย
แต่ว่ารับประกันความอร่อยแน่ค่ะเพราะออกมาหลายงานแล้วนะคะ
ถ้าตอบได้ให้20 บาท
ร้านสเต๊ะเนื้อไก่นะคะ สเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่นะคะ
นะตอบได้ให้ 20 บาทหันหน้าไปโน่น
แล้วก็มีขนมปังกรอบด้วยนะคะ
เอาถือมา
ตามต้นตำรับเลยค่ะ
นะ คนที่ ยกมาหน่อย
ส่วนร้านนี้นะคะจะเป็นร้านข้าวซอยเนื้อนะคะ
ใครตอบถูกยกมือเลยนะใครตอบได้ยกมือเลยยกมือก่อนนะ
ข้าวซอยเนื้อนะคะชุดละ
คำถามละ 20 บาท
50 บาทค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ
นะคำถามละ20 บาท
ทานของข้าวเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นของหวานนะคะของหวานเราก็จะเป็นข้าวเหนียว
มีไหมใครอยากจะตอบ เดี๋ยวเราแต่ใครอยากจะตอบมีไหม
ลอดช่องนะคะ
ทั้งหมด 5 คำถาม 100
ลอดช่องน้ำกะทินะคะแล้วก็เป็น
ไม่ใช่ นะเตรียมตังค์ไว้100 แจก
ออกข้าวเหนียวถั่วดำนะคะข้าวเหนียวถั่วดำนะคะ
นะ คำถามที่หนึ่งจัสมินตอบดาว
ของข้าวเสร็จก็มาเป็นของหวานนะคะข้าวเหนียวถั่วดำนะคะก็ต่อด้วยสาคูนะคะ
ไอดิน คำถามแรกถามว่า
ซื้ออาหารเสร็จนะคะเราจะมีพื้นที่ให้นั่งทานนะคะสามารถจะมานั่งทานบริเวณรอบๆงานได้นะคะทานเสร็จทิ้งใส่ถังขยะนะคะเก็บให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะร้านต่อมาจะเป็นร้านยำนะคะ
นะ ไหนไปนู่น คำถามที่หนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ร้านยำนะคะเป็นยำลูกชิ้นยำไส้กรอกชุดละ50 บาทนะคะอุดหนุนกันได้เช่นกันค่ะ
มีฉายาว่าอะไร ตอบได้ยกมือ
ร้านต่อมาจะเป็นร้านข้าวต้มไก่ข้าวต้มทะเลนะคะข้าวต้มไก่ข้าวต้มทะเลนะคะ
แล้วก็ยกมือก่อนต่อไม้
สั่งข้าวต้มนะคะแล้วก็ปรุงเครื่องกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
ฉายาอะไร ฮะ
ส่วนร้านถัดมานะคะจะเป็นร้านขายข้าวแกงนะคะแกง
อะไรนะเอาใหม่นะ อันอาบีไม่ใช่เราเอง
เป็ดนะคะข้าวราดแกงนะคะ เลือกทานกันได้ตามชอบนะคะ
ฟาเว
แล้วก็จะมีร้านนะคะร้านไก่อบนะคะ
นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีฉายาว่าอะไร
ไก่อบนะคะเราอบกันเป็นตัวๆในถังอบเลยนะคะ
ชัดๆดังๆเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ10 คะแนนครับนะ 20 บาทโคติแจกนะ
นี่นะคะร้านไก่อบค่ะ อบกันเป็นตัวๆในถังอบเลยค่ะ
20 บาท วิชาจะได้ตังค์ต้องได้ของความ
แล้วก็ต่อมาด้วยร้านเนื้ออบนะคะ
มีใครจะขึ้นมาไหม
ก็เป็นข้าวเนื้ออบนะคะ
ติ๊บจะถามอะไรก็ถามได้นะ
ต้นตำรับอิสลามเหมือนกันค่ะข้าวเนื้ออบมีทั้งใส่กล่องแล้วก็แบบว่า
ติ๊บจะถามอะไรก็ถามได้นะ อ้าวคำถามต่อไป
ทานใน จานทานที่นี่นะคะได้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วก็ร้านถัดมาเป็นร้านขนมจีบนะคะ
ตอบได้ยกมือก่อนเลย จะดูว่าใครยกก่อน
ขนมจีบนะคะ
ไม่เดี๋ยีวใครถามเสร็จก็ยกมือก่อนแล้วก็จะรู้ว่าใครยกมือก่อนให้ตอบก่อน
ขนมจ บ ต่อมาด้วยข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ค่ะ
เข้าใจยัง
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเหมือนกันนะคะมีทั้งข้าวมันแล้วก็ข้าวหมกนะคะ
คำถามถามว่าเป็นความรู้นะ รุกน อิสลาม มีกี่ประการ
ราคาชุดละ
มี5ประการถูกต้องไหมครับถูกต้องครับ10 คะแนนครับโอ้โหเก่งมาชาอัลลอฮ์ได้ไปแล้ว
40 บาทนะคะ ร้านต่อมาเป็นร้านกระเพาะปลานะคะกระเพาะปลาก็จะใส่เส้นหมี่นะคะ
นะครับนะเหลืออีก 8คำถาม นะ
แล้วก็ร้อนๆกันบนเตาเลยนะคะกระเพาะปลานะคะไก่นะคะแล้วก็
ต่อไป ใคร
ไข่นกกระทานะคะ
นะคำถามถามว่า
ร้านผลไม้ค่ะทานของคาวเสร็จล้างปากด้วยผลไม้นะคะ
นะ ละหมาด มักกะเร็บมีกี่รอกอัตอ่านข้อดังเบาเอามือลงก่อน
ชานะคะชาเขียวกาแฟเย็นชานมนมเย็นแก้วละ
เอามือลงก่อน
20 บาทเท่านั้นนะคะ
ไม่เอาละตอบไม่ได้เยอะ
อุดหนุนกันได้นะคะร้านชาไข่มุกนะคะ
นะครับไม่เอาละตอบได้เยอะนะ เอาอย่างนี้ก่อนลูกคนอีมาน
แล้วก็ต่อมาก็เป็นร้านแกงเป็ดซุป
มีกี่ประการ
ไก่นะคะ
ติด
นี่นะคะ แกงเป็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเป็ด
อิลฮาม ตอบออกไหมครับ
แกงเป็ดนะคะแล้วก็เป็นซุปไก่นะคะ
อันที่หนึ่งคืออะไร ไม่รู้
ค่ะ
นะ
ทานกันจุกๆเลยนะคะร้านต่อมานะคะร้านขนมจีนแกง
มีอยู่6 ประการ ถือว่าได้นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับครับนะ10 คะแนนครับนี่เราอันไหนที่อยากจะมาร่วมสมทบทุนให้กับเด็กๆเนี่ยทำบุญไป
เขียวหวานไก่ชุดละ 40 บาทนะคะแกงเขียวหวานไก่ขนมจีนนะคะ ดูหน้าตากันหน่อยโอ้แกงเขียวหวานน่าทานมากเลยค่ะ
100เอาไปซื้อของเซเว่นแป๊บเดียวก็หมดแล้วแต่เรามาทำบุญให้กับเด็กๆเนี่ย
แกงเขียวหวานน้ำยากะทินะคะ
นะก็
แล้วก
ได้เย็อะกว่า
น้ำ
นะครับ
ยาพริกนะคะสำหรับเด็กๆมีผักให้ด้วยนะคะ
100 บาท
ร้านต่อมานะคะ หอยทอดค่ะ หอยทอดนะคะ จานละ50 บาทนะคะ ทอดกันกระทะร้อนๆเลยนะคะ แม่ค้าทอดกันแบบร้อนๆ
เมื่อเช้าก็ละหมาดซุบฮ์ถาม 100 ละหมาดซุบฮ์
ทานกันแบบสดๆที่งานเลยนะคะ นี่นะคะ อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านเกี๊ยวน้ำนะคะ
ไม่มีอดนะเพราะว่าไม่ได้ 100 เพราะไม่ได้ละหมาดกัน
เกี๊ยวน้ำมีทั้งเกี๊ยวน้ำนะคะแล้วก็เกี๊ยวกรอบแล้วก็กุ้งกรอบนะคะ
ฮะ
ปรุงเครื่องกันตรงนี้แล้วไปเลือกที่นั่งทานกันได้บริเวณงานเลยนะคะ
ต่อไปคำถามถามว่า
อันนี้นะคะจะเป็นร้านไก่ย่างนะคะ
นะคำถามถามไปโน่นไปโน่น
ไก่ย่างมณีแดงนะคะ แล้วก็ร้านส้มตำนะคะ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ร้านเนื้อน้ำตกนะคะ พอซื้ออาหารนะคะ
เสียชีวิต
แล้วก็เลือกทานกันได้บริเวณ
ตอนอายุเท่าไหร่
งานเลยนะคะ งานจะจัดโต๊ะเอาไว้บริการสำหรับ
ยกมือครับ เส
คนที่มาเที่ยวงานนะคะ
ียชีวิตอายุเท่าไหร่
สามารถที่จะ
หันหน้าไปโน่นหันหน้าไปโน่น
เลือกที่นั่งนะคะ
รู้ไหมครับ
แล้วก็รับประทานเสร็จก็ทิ้งตามถังขยะนะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้ละหมาดบ่าย 12:14 น.นะครับ
นอกจากของกินนะคะ เสื้อผ้านะคะ
นะ
แล้วในงานเนี่ยยังจะมีร้านขายของฝากให้เราเลือกซื้อกันกลับบ้านได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเอจะพาไปดูนะคะ
64 ผิด ทั้งหมดนะ
มีร้านอะไรบ้างนะคะอยู่ทางฝั่งด้านนอกถนนเนินตะแมวนะคะ
63 ปี อ่ะ
เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
อีกสองคำถามไปแล้วนะ คำถามนี้คำถามละ 40 บาทเลย
นี่นะคะร้านผลไม้เมืองตราดนะคะ
ลงไปชิมแล้วเหมือนกันคำถามละ 40 บาท
กำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะคัดผลไม้สดๆให้เราอยู่นะคะ
คำถามถามว่า
ร้านผลไม้เมืองตราดนะคะ
เดี๋ยวจะตังหยอดตู้บริจาคแล้วแต่ตอบไม่ได้กัน
ทุเรียนลองกองสละกระท้อน
นะครับคำถามถามว่า นะ
มะพร้าวนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมีที่จอดรถที่ฝั่งตรงข้ามมัสยิดนะคะ
โรงเรียนแห่เนินตะแมวชื่อว่าโรงเรียนอะไร
สามารถที่จะมาจอดได้นะคะ นี่ร้านผลไม้เมืองตราดนะคะ
เอาไม้ให้ หน่อยไม้ให้หน่
แล้วก็ต่อมาเป็นร้านกอไก่ตังเมกรอบนะคะอันนี้จะเป็นร้านที่มาจากน้ำเชี่ยวนะคะ
ถูกเปล่าผิด เป็นคำตอบที่ผิดครับ อาลิฟ
ร้านกอไก่ตังเมกรอบแล้วก็อีกร้านหนึ่งขายน้ำพริกนะคะร้านฟาลีห้าน้ำพริกนะคะ
ใครตอบ 40บาทครับโรงเรียนตะแมว
ก็จะมีน้ำพริกมากมายเลยนะคะมีกุนเชียงมีขนมด้วยนะคะ
นะ โรงเรียนแขกของตะแมวชื่อว่าโรงเรียนอะไร
กำลังจัดเรียงกันรอรับลูกค้าเลยนะคะ
รู้ว่าไปยิน
ร้านต่อมาเป็นร้านเนื้อทอดนะคะ อร่อยมากอันนี้แอดมิน confirm เลยนะคะ
ครับ1 ถึง 3
เมื่อวานลองซื้อกลับไปทานแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านของฝากค่ะ ร้านของฝากนี้เด็กของยายม่อมนะคะ อันนี้ก็จะไปทุกงานเลยเช่นกันนะคะ
หมดเวลาครับนูรุลอิสลามียะ
เป็นปลาเค็มกุ้งแห้งน้ำปลากะปินะคะสามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ
นูรุลอิสลามียะ
ก่อนเข้างานนะคะ เราก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะยกเลิกการจุดคัดกรองแล้วนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมเราก็จะไม่ต้องมีจุดคัดกรองแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเดินทางมาเลือกชมเลือกช็อปเลือกชิมสินค้าได้นะคะ
วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง
ที่มัสยิดนะคะ
เราละหมาด 5 เวลา
มัสยิดชื่อนี้นะคะ มัสยิด
ทั้งหมดกี่
นูลูมูฮายารีนบ้านเนินตาแมวนะคะ
เป็น กี่ก็อ่านนะครับ เป็นคำตอบที่
ในงานนะคะ
ถูกต้องครับ10 คะแนนมาชาอัลลอฮ์ให้สลามได้
ตราดเมืองฮาลาลสู่นานาชาติ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็คงให้
ปี 2565 นะคะ
ประชาสัมพันธ์ไปก่อนเรื่อยๆนะครับนะจะได้
ครั้งที่ 5 นะคะ เอก็ต้องขออนุญาตนะคะในการแนะนำสถานที่นะคะ
20 นาทีจะได้เวลาละหมาด
แล้วก็การจัดงานในครั้งนี้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในงานหน้านะคะ สวัสดีค่ะ